สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำสาคูนึ่งมะพร้าวขูดนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีสาคู มะพร้าวขูด กะทิ น้ำตาลทราย สีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลนะคะ เกลือ และน้ำมันพืชค่ะ นำสาคูที่เราจะใช้มาล้างน้ำเอาขุ่นออกกันนะคะ หรือว่าเอาแป้งที่อยู่ติดกับสาคูออกค่ะ ล้างผ่านแค่รอบเดียวพอนะคะ เทสาคูลงไปในชามที่เราเตรียมไว้นะคะ เทน้ำใส่ลงไปให้ท่วมสาคูค่ะ เราจะแช่สาคูทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะ เพื่อให้สาคูอิ่มตัวค่ะ และให้อืดนะคะ เวลาที่เรานำไปนึ่งจะได้สุกเร็วๆค่ะ ครบ 20 นาทีแล้วมากรองเอาน้ำออกจากสาคูค่ะ กรองให้สะเด็ดน้ำนะคะ สะเด็ดน้ำแล้วก็เทลงไปใส่ชามนะคะ สาคูที่เราใช้ทำนะคะ 200 กรัมค่ะ ใส่กะทิลงไป 160 กรัมค่ะ ตามด้วยสีผสมอาหาร 20 กรัมค่ะ ถ้าใครที่ไม่ชอบสีผสมอาหารก็ใช้เป็นใบเตยหรือว่าเป็นสาคูสีเขียวก็ได้นะคะ น้ำตาล 60 กรัมค่ะ ถ้าใครที่ชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลลงไปอีกได้ค่ะ ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนค่ะ มะพร้าว 40 กรัมนะคะ มะพร้าวที่เราใช้ทั้งหมดจะเป็น 120 กรัมค่ะ แต่ว่าแบ่งมาใส่ในสาคูที่เราจะนำไปนึ่งนะคะ 40 กรัมค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ถ้าชอบสีเข้มกว่านี้ก็เพิ่มสีผสมอาหารลงไปอีกได้นะคะ คนจนน้ำตาลละลายค่ะ ก่อนที่เราจะนำสาคูมาเทลงถาดนะคะ ให้ทาน้ำมันก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้สาคูติดถาดค่ะ เวลาที่เรานำไปนึ่งนะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ เทสาคูลงใส่ถาดค่ะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ ให้เสมอกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นำสาคูไปนึ่งค่ะ ในระหว่างที่เราผสมส่วนผสมของสาคูอยู่นะคะ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็นำสาคูมานึ่งค่ะ นึ่งทิ้งไว้ 20-30 นาทีนะคะ สาคูที่นึ่งสุกแล้วนะคะ จะเป็นสีใสแบบนี้ค่ะ เวลาที่ใช้ในการนึ่งนะคะ 20 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะพักสาคูทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ถึงจะมาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ เรานำมะพร้าวส่วนที่เหลือนะคะ มาคลุกใส่กับเกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ จะนำมะพร้าวไปนึ่งแล้วคลุกกับสาคูที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้มะพร้าวบูดและเสียง่ายค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นำมะพร้าวมานึ่งนะคะ นึ่งทิ้งไว้ 2-5 นาทีค่ะ มะพร้าวที่นึ่งเสร็จแล้วค่ะ สาคูเย็นแล้วนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเอามีดทาน้ำมันหรือว่าน้ำก่อนนะคะ เพื่อมาตัดไม่ให้ติดมีดค่ะ แบ่งเป็น3ส่วนนะคะ ถ้าใครที่ชอบชิ้นเล็กกว่านี้ก็ทำชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งอีกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะตักออกใส่จานไปคลุกใส่กับมะพร้าวค่ะ ตักขึ้นไปคลุกกับมะพร้าวนะคะ ก็จะได้เป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็คลุกใส่กับมะพร้าวแบบนี้นะคะ สาคูนึ่งมะพร้าวขูดเสร็จแล้วค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ